ดีลุง
สวัสดีค่ะพ่อ คนนั้นโกแฟนเมยเองค่ะ
เมยมีอะไรกินบ้างผมหิวแล้ว
เดี๋ยวคุณกินผลไม้รองท้องไปก่อนนะ กับข้าวน่าจะยังไม่เสร็จอ่ะ อืม กินแอปเปิลรองท้องไปก่อน
นี่คุณจะบ้าหรือไงไม่ปอกเปลือกแล้วผมจะกินยังไงเอาไปปอกเปลือกมา
อืม
เนี่ยเหรอผู้ชายที่ลูกบอกว่าดีอ่ะ
ก็วันนี้เขานั่งรถมาทั้งวันอ่ะพ่อ คงเหนื่อย แต่ปกติเขาดีกับเมยมากเลยนะ แล้วก็เป็นคนกตัญญูกับพ่อแม่ของเขาด้วย
กตัญญูเหรอ โก ลองถามพ่อแม่ดูซิว่าว่างวันไหน จะได้นัดกินข้าวกันสักมื้อหนึ่ง แล้วก็ คุยเรื่องแต่งงานกันด้วย
ฮะแต่งงาน ผมยังไม่คิดถึงขั้นนั้นหรอกครับ อีกอย่างผมก็ว่ามันยังไวไปอ่ะผมยังสนุกกับชีวิตอยู่เลย แล้วผมว่าเมยก็คงยังไม่อยากแต่งหรอก ใช่ไหมเมย